ก็เบิ่งจั๊กจั่นนะครับพี่น้อง ช่วงนี้เดือนมีนาแล้วนะครับจั๊กจั่นออกสู่ตลาดนะครับ
ตืมตืมเหรอเด้อ
ครับผมครับ ห้าสิบบาทได้ หกสิบตัวนะครับพี่น้อง อันนี้คือทอดแล้วนะครับทอดแล้วก็ เอารสดีกับพริกไทยโรยหนานะครับถาดถาดละจักบาทครับนี่
ห้าสิบบาทครับ
ถาดละห้าสิบบาทนะครับ
ทอดกินเลยซื้อไปกินได้เลยตัวนี้
นี่นะ
แล้วข้าวเหนียว
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเอิ้นจั๊กจั่นหยังครับเนี่ย
จันทอดนี่แหละครับห้องก็ทอดห้องเลยว่าจั๊กจั่นธรรมดานี่แหละรุ่น
โอ้บ่มันมันมัน
ว่าซื้อมันมีอยู่แค่นั้น
มันคือตัวใหญ่แต่สนอกผมก็ก็เลยสงสัยซั่นเด้
มันสิกันตัวน้อยมันสิเป็นเพิ่นเอิ้นแมงน้ำฝนกันตัวน้อยกว่านี้ไปอีกมันมีรุ่นน้อยๆลงไปอีก
ครับ ครับ
เอิ้นแมงน้ำฝน
อันนี้เอิ้นจั๊กจั่นเลย
จั๊กจั่นครับ จัน
อันนี้ไปหาเองบ่ครับหรือจังไหนพี่
ไอ้เพิ่นเอามาส่งครับซื้อเพิ่นมาให้
โอ้เพิ่นเพิ่นก็เอามาส่งพี่ก็รับไว้แล้วก็ขายต่อ
ครับ แม่นแม่น แม่นครับ
ซื้อซื้อขายกันจังจังไหนครับ
แต่เพิ่นส่งมาก็โลละสี่ร้อย
โลละสี่ร้อย
ครับผม
จาก ไสครับเนี่ย
มาแต่จันทน์ครับ
มาจากจังหวัดจัน
จันทบุรี
จันทบุรีนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องจั๊กจั่น จั๊กจั่นมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับกิโลละสี่ร้อยบาทนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เบิ่งราคา ห้าสิบบาทได้หกสิบตัวนะครับ เมนูจักจักจั่นนี่มีหยังแหน่ที่ครับ
เขาก็ไปก้อยเนี่ยไปคั่วไปทอด
ครับ
ผู้ลางคนก็ทอดผู้ลางคนก็คั่ว
ครับทอดคั่ว
ครับแล้วก็ก้อย่ใส่บักม่วง
ก้อยใส ก้อยใส่หมักม่วง
ครับ
ก้อยนี่คือ ต้องทอดสุกบ่ครับ
ก็ก็แล้วแต่ผู้มักครับมักสุกก็เฮ็ดสุกได้ผู้ลางคนมันก็มักสุกผู้ลางคนก็มักดิบ
โอ้มักดิบก็คือเฮ็ดคือก้อยก้อยกุ้งนี่บ่ครับ
คือเฮา คือคล้ายๆกันกับก้อยกุ้งครับครับแม่นครับ
คล้ายๆกันเลยแต่แต่เฮ็ดดิบนะครับ
แม่น
โอ้
คือกับก้อยกุ้ง
หรือหรือจะเอาเอาไปแกงก็ได้แม่นบ่
ได้ได้ได้กัน
แกงใส่
ใส่พวก
หน่อไม้ใส่ผักหวานจังซี่ก็ได้
ใส่ผักหวาน ได้คือกัน
โอ้ นี่นะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของ ปูนาฟ้าใสนะครับ มีเมนูแปลกๆเฮาก็สิได้มานำเสนอให้เบิ่งกัน ต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ ช่องน้อยๆของปูนาฟ้าใสนำนะครับซึ่งเราก็จะได้มีคลิปสอดแทรกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้เราก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ